ติดตามข่าวที่น่าสนใจกันนะคะ ไปกันที่นายชวนหลีกภัยนะคะ ประธานรัฐสภาได้เดินทางเข้าเยี่ยมนายเทพไทยเสนพงษ์และนายมาโนชเสนพงษ์ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช โดยบอกว่าทั้งคู่นั้นมีกำลังใจที่ดี แล้วก็แนะนำให้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะในวันนี้ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาพร้อมด้วยนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และคณะได้เข้าเยี่ยมนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์และนายมาโนชเสนพงศ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ต้องโทษจำคุกสองปีตามคำพิพากษายืนของศาลฎีกาเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนายอิสระเปิดเผยภายหลังการเข้าเยี่ยมว่านายชวนและตนนั้นได้ขอเข้าเยี่ยมตามปกติทั่วไปเพื่อให้กำลังใจในฐานะเพื่อนร่วมพรรคที่ไม่ทิ้งกันโดยนายเทพไทยและนายมาโนชกำลังกายกำลังใจดีขณะที่ระหว่างเข้าเยี่ยมนายชวนได้แนะนำให้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ก่อนจะเดินทางกลับมาที่ท่าอากาศยานตรังเพื่อขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับไปปฏิบัติภารกิจต่อที่รัฐสภาค่ะ